มากัดบ่มากัดบ่
เดี๋ยวนี้ให้อาหารแค่วันละวันละครั้ง
อืมก่อนหน้านี้เป็นไงครับ
เช้าเย็นครับ ไก่นี่จะอ้วนมากเลย ให้น้ำหนักดีครับ ตอนนี้เรา คือรักษาร้านไว้นะครับ ถ้าเราผมเลิกเลี้ยงก็ร้านก็ ร้านก็ปิด เพราะว่าปัจจุบันมีสามร้อยแล้วก็เลิกเลิกฟักแล้ว
การให้อาหารในวันละ
วันละครั้ง
วันละครั้งครับก็ก็คือ รักษาชีวิตไก่เอา
ทีนี้หัวอาหารที่เรามาให้
โอ้
คืออะไร
แค่นี้นี่ผม ใช้เงิน ซื้ออาหารนะครับ วันละพันสองนะ
วันละ
วันละพันสอง ตอนนี้นะไก่แค่สามร้อยนะ ส่วนช่วงที่ไก่เยอะๆนะก็ก็ก็คูณคูณเยอะเข้าไป แต่ว่าตลาดมันดีครับช่วงนั้นครับ ตลาดมันดีมันเราซื้อง่ายขายคล่อง แต่ตอนนี้นะครับมัน เนี่ยเราโดนโดนบีบแบบนี้ครับการเลี้ยง เนาะไม่มีไม่มีปัญหาเกษตรกรเรา มีฝีมือครับ สามารถที่จะสร้าง ไก่งวงหรือว่าสร้างอะไรที่มันให้ให้มันมีคุณภาพได้ดีนะครับ แต่ว่ามันไปติดที่ตลาด ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องตลาดเนาะเฉพาะตลาดไก่งวงเนี่ยมันโดนโดนโดนบล็อกครับโดนบล็อกด้วยระบบนะฮะ ผลกระทบที่เราเจอตอนนี้ก็คือ เราไม่สามารถขายสินค้าออกไปได้ ขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการได้
เพราะ เพราะ
เพราะเงื่อนไข หลายอย่างแล้วก็ อย่างเช่นยกตัวอย่างไก่งวงเนี่ย มันไปติดที่ใบอนุญาต ใบรับรอง ซึ่ง ซึ่งทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่ผมว่านั่นแหละเขาสร้างเงื่อนไขสร้างกฎระเบียบอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ ไก่งวงเนี่ยสามารถขายให้กับลูกค้าได้ลูกค้าต้องการซื้อครับ ตลาดหลายหลายแหล่งหลายหลาย หลายหลายหลายที่นะครับต้องการซื้อญี่ปุ่นต้องการซื้อเกาหลีต้องการซื้อหลายๆประเทศต้องการซื้อ ไก่ แล้วก็ โรงงานที่ผลิตอย่างยกอย่างเพชรฟู้ดเนี่ย ที่เขาต้องใช้ วัตถุดิบซึ่งเป็นไก่งวงเนี่ยนะครับเนื้อไก่งวงเนี่ยจากประเทศไทยเนี่ยก็ไม่สามารถเราก็ไม่สามารถไปจำหน่ายให้ได้
เพราะอะไร
เขาเขา
เพราะอะไร ติดตัวไหน
ติดที่ กรมปศุสัตว์เองไม่ให้ขาย ไม่ออกใบอนุญาตไม่ออกใบสำคัญให้ แต่ละชนิดแต่ละอย่างเช่น ใบอนุญาตลงเชือด ใบอนุญาต อะไรหลายๆอย่างนะครับ
เขาให้เหตุผลว่า
ผมพูดได้เนาะ คือเขาพยายามที่จะ ต้นสายปลายเหตุจริงๆก็คือไก่งวงเนี่ยยังไม่มีชื่อใน ทะเบียนสัตว์ของประเทศไทย เนาะยังไม่มีมาตรฐานรับรอง แต่ว่าที่ผ่านมากรมปศุสัตว์เองมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงนี่นะครับเลี้ยงแล้วก็ นโยบาย พยายามรวมกลุ่มให้เป็นกลุ่มเกษตรกร แล้วก็พัฒนาการ เราก็รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศเลยนะหลายๆหลายๆที่ทั่วประเทศเลยแล้วก็มีพัฒนาการไปจนถึงขั้นที่ สามารถส่งออกได้ นะครับส่งออกได้แต่คราวนี้ มีผู้ซื้อผู้ซื้อก็เข้ามาหาเรามาดูมาดูแล้วก็มาไปดูโรงเชือดไปมาดูแหล่งผลิต นะครับมาดูพื้นที่
จนเชื่อมั่นแล้ว
เชื่อมั่นแล้วอยากได้มีออเดอร์สั่งมาอย่างซาอุนี่ เขาเปิดตู้ครั้งแรกเลยสี่สิบตัน แต่ ถามว่าเรามีสินค้าไหมมีนะครับเป็นหลายๆสิบตันเลยครับตอนนี้เนี่ยแช่แข็งอยู่แต่ไม่สามารถที่จะขายให้ได้ เขามีใบสั่งซื้อมาอย่างดีเลยนะครับมีใบสั่งซื้อมีราคาซื้อขายชัดเจน แต่ว่าเราโดน โดนภาครัฐเราเนี่ยแหละบล็อกไว้ไม่ให้ขาย
เขาให้เหตุผลไหม
ใน
ว่าทำไมไม่ให้ขาย
เออเขาบอกว่าเขากลัวว่าเออเราเนี่ยสินค้าเราที่ส่งออกเนี่ยมันจะไปกระทบกับสินค้าของเขาเช่นเขาส่งไข่ เขาบอกว่าถ้าไก่งวงเจอเชื้อสักตัวหนึ่ง มันก็จะไปกระทบกับของเขา มันก็จะไปกระทบกับไก่เนื้อเขาอะไรประมาณนี้
ของเขาของเขาที่ว่านี้ของใครครับ
อ่านั่นแหละของบริษัทใหญ่ๆนั่นแหละครับที่เขาส่งออกอะไรประมาณนี้ แล้วก็อ่าส่วนภาครัฐเองก็รับลูก ก็คือคือส่งเสริมเราขึ้นมาแล้วพอเราโตเราไปได้เราสามารถส่งออกความจริงเนี่ยมันสามารถที่จะสร้าง เม็ดเงินมหาศาลเข้าประเทศเลยนะ แต่ว่านี่แหละครับมันโดนเราโดนแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เกษตรกรเราหลายๆรายนี่เจ๊งครับล้มระนาวผมเองก็เมื่อก่อนไก่ที่ฟาร์มนี่เป็นเป็นพันพันพันตัวนะครับ
เวลานี้มีอยู่เท่าไหร่
เหลือนี้ก็ส่งตัวเอาไว้เข้าเข้าร้าน นะครับเกษตรกรที่รวมกลุ่มกันมาเนี่ยครับโอ้โหสร้างฟาร์มสร้างอะไรกันหมดเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับภาครัฐเองจังหวัดนครพนมเองก็ ทุ่มงบประมาณมาให้เยอะแยะเลยครับแต่ว่าคราวนี้เราไปไม่ได้พอไปเจอระบบปุ๊บเรานะครับมันตันเลย
นครพนมเวลานี้ที่ผ่านมานี่มีผู้ เลี้ยงนี่อยู่กี่ฟาร์ม
ปัจจุบันนี่ผมว่าไม่ถึงสิบ ทั้งทั้งประเทศเออทั้งจังหวัดทั้งจังหวัดนะ
ก่อนหน้านี้
แต่เมื่อก่อนนี่นี่มันจะมีชมรมผู้เลี้ยงไก่งวงทุกอำเภอเลย นะครับทุกอำเภอเลยสมัยปีห้าเจ็ดถึงห้าเก้าเนี่ย ตัวเลขไก่งวงในพื้นที่นครพนมเป็นเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นตัวนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นตลาดก็บูม แต่ปัจจุบันนี้นะครับมันเราโดนแบบนั้นแหละครับ
อยากจะ
เราโดนกลไกตลาดระบบตลาดแล้วก็มาเจอระบบของ ภาครัฐ นะครับ
ภาครัฐเองก็ไม่ส่งเสริมอีก
ส่งเสริมแต่ทำอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้คือก็คือนายสั่งมา มาต้นน้ำมันก็คือนั่นแหละครับนักการเมืองครับพอนักการเมืองเข้ามามามาดูตัวเลขเห็นมูลค่าการตลาดเยอะก็อยากจะมีส่วนร่วมอะไรกันอะไรประมาณนี้
ล่าสุดนี่มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ก็ ล่าสุดเนี่ยครับเครือข่ายผู้เลี้ยงไก่งวงนะครับ ได้ทำหนังสือนะครับมีโอกาสได้เข้าพบนะครับทางท่านปลัดกระทรวงนะครับกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็ท่านก็ แนะนำนะครับมีการแนะนำให้ทำหนังสือไปนะครับเพื่อ รับการเยียวยาหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับถ้าถ้าเลือกได้นะครับผมอยากจะให้ทางกรมปศุสัตว์เองนะครับ หันมาดูแลในเรื่องของการส่งเสริมนะครับส่งเสริม เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ยังไงก็เราก็รักแล้วนะครับอาชีพนี้นะครับเราเลี้ยงไก่งวงมาหลายปีนะครับแต่ว่ามัน มาลำบากตัวนี้แล้วครับสามารถที่จะ ทำให้เกษตรกรอย่างเรา ลืมตาอ้าปากได้นะผมว่านะนะครับดีกว่า การเยียวยานะผมว่าครับ
ส่งเสริมด้านไหนมั่ง
ส่งเสริมเรื่องนโยบายการตลาดนะครับเรื่องการตลาดนะครับ คืออำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรในเรื่องเอกสารใบรับรองต่างๆนะครับก็แค่นี้แหละครับเพราะว่ากลไกการตลาดแล้วนะครับที่ผ่านมาเราเกษตรกรรู้เรื่องหมดแล้วแหละเพราะว่าอะไร ระบบ การมาขอซื้อมาดูอะไรแต่มันไปติดที่ระบบของเอกสารงานเอกสารออกใบรับรองอะไรต่างๆนี่นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับที่ต้องเข้ามาช่วยดูแลนะครับ